ทีนี้เราไปฟังเสียงของประชาชนจิตอาสาที่เข้าไปดูผู้อพยพตามศูนย์อพยพต่างๆนะคะ
ค่ะ
ประชาชนจิตอาสาชาวสุรินทร์จากหลายหมู่บ้านค่ะ เข้าไปช่วยเหลือที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์แสดงความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะเพราะเปิดเผยค่ะว่าอยากให้การสู้รบเนี่ยสงบโดยเร็ว ยอมรับว่าความกังวลในตอนนี้ลดน้อยลงกว่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังไม่วางใจค่ะ เราไปฟังเสียงของประชาชนจิตอาสาที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มาช่วยไอ้สิ่งของที่เขาบริจาคมาแล้วก็ช่วยยกช่วยหยิบแล้วก็ ช่วยแนะนำคนที่มาจากที่อื่น
อืม
ลงทะเบียน ครับว่าอยู่บ้านไหนตำบลไหนอย่างนี้ครับ
อืม แสดงว่าที่นี่ก็คือมีคนจากที่อื่นอพยพมาถูกไหม
ครับมีจากที่อื่นมาเยอะทางตาตุ่มครับ มาจาก
ทำไมเราถึงต้องมาตรงนี้
ก็ ที่นี้มันอยู่ห่างไกลกับไอ้ที่ ลูกปืนลูกระเบิดที่เขายิงมาครับ เขาอพยพมาอยู่ฝั่งนี้ครับเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยครับ
ไม่หมายถึงพ่อเหรียญอ่ะทำไมถึงมาช่วยตรงนี้เราคิดยังไงอะ
ก็คิดผมก็จิตอาสานะครับเป็นจิตอาสาเป็นอสมครับคือต้องช่วยทุกอย่างครับ คำว่าจิตอาสาใครทุกข์ใครลำบากยังไงต้องมาช่วยครับ เพราะว่าทางหมออนามัยเขาจัดมา เขาสั่งมาให้มาทุกหมู่บ้าน ที่คนอยู่ในตำบลนี้อสมทุกคนทุกคนต้องมาครับ
ใครเข้าพื้นที่เราเราต้องช่วยเขา
ครับช่วยทุกคนครับ
เรารู้สึกยังไงกับ
รู้สึกว่าดีใจได้ช่วยประชาชนคนเดียวกันครับ
หน้าที่นี้
ได้ช่วยแบบว่าบรรเทาความทุกข์ความสะดวก ครับได้ช่วยกันครับเพราะว่าเราเป็นจิตอาสาแล้วเราก็ต้องช่วยให้เต็มที่ ครับ
แล้วเรา อยากให้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ที่จริงสถานการณ์อยากให้สงบครับอยากสงบไปเร็วครับทุกๆคนจะได้กลับบ้านจะได้ไปดูแลทรัพย์สินที่อยู่ที่บ้านครับ ต่างคนก็ทำไร่ทำนาก็อยากไปดูวัวควายดูอะไรหลายๆอย่าง ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านของเขาครับ และลูกหลานก็ได้เรียน ได้เข้าโรงเรียนครับอยากให้สงบครับ
การมาครั้งนี้เรารู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับแต่ก็สู้ครับ เหนื่อยถ้าพูดเรื่องเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ต้องสู้ครับ
เราก็จะไม่ทิ้งกันค่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันแล้วก็ เช้าเราก็มีข้าวมาส่งให้ตอนเที่ยงเราก็ทำตอนแรกก็คือเจ้าหน้าที่ช่วยกันทุกคนเลยระดมไปทำกับข้าวกัน
ทำกับข้าวเองด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าศูนย์นี้สมบูรณ์ไหมในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ
ช่วงแรก
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์
ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะค่ะ
ค่ะ
อยากให้สถานการณ์เป็นยังไงคะ
อยากให้คลี่คลายมากๆค่ะอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน
อยากกลับ
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ผู้อพยพเนี่ยจะเป็นชุมชนจากอบต.ตาตุมนะคะส่วนเรื่องด้านอื่นๆเรื่องที่อยู่นะคะก็จะมีตึกหนึ่งที่เราจะให้เป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่เดินลำบากโดยเฉพาะเลยนะคะนอกนั้นก็กระจายกันไปตามอาคารเรียน ตาม จุดวัดนะคะ แล้วก็จุดโรงอาหารโรงเกษตรตามจุดต่างๆตามโรงรถก็มีค่ะเพราะว่าประชากรตรงนี้อยู่ประมาณ 3,000 คน นะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มลงตัวแล้วถ้ามีของบริจาคมาเช่นเสื่อหมอน แปรงสีฟันยาสีฟันผ้าห่มเราก็จะจ่ายลงไปให้ค่ะ
คือตอนนี้เรื่องของ
ค่ะ ก็เนาะเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกแบบ มันรู้สึกแป้วๆอยู่ในใจนะคะแต่ว่าก็ยังแบบ อยากส่งกำลังใจไปให้ทุกท่านเลยนะคะให้มีแบบผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะน้องฝนเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะ